สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการที่เคารพ หนูชื่อเด็กหญิงภาชีผู้สวรรค์ เรียนอยู่โรงเรียนเซนต์โยเซฟกุฉินารายณ์วันนี้หนูจะมาเล่านิทานคุณธรรม เรื่องแม่ไก่แดงแสนขยัน เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ บ้านแสนสวยและสะอาดหลังนี้ คือบ้านของแม่ไก่แดง แม่ไก่แดงมีเพื่อนบ้านคือ เจ้าหมูอูดอูดชอบกินและนอน เจ้าแมวเหมียวเหมียวชอบแต่งตัวและแต่งหน้า เจ้าเป็ดแกบแกบชอบเดินจู้จี้และขี้บ่น ส่วนแม่ไก่แดง เธอขยันชอบทำงานบ้านและงานสวน เช้าวันหนึ่ง มีนกหัวจุกบินกุลิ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 นำเมล็ดข้าวสาลีมาฝากแม่ไก่แดง แทนคำขอบคุณที่แม่ไก่แดงเด็ดดอกไม้มาฝากเธอ เอ๊ะ เราจะเอาเมล็ดข้าวสาลีไปทำอะไรดีนะ อ๋อ คิดออกแล้ว ฉันจะเอาไปปลูกดีกว่า แม่ไก่แดงจึงไปชวนเพื่อนๆของเธอมาช่วยกันปลูกข้าว ตุ้ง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 สวัสดีเพื่อนเพื่อนมาช่วยฉันปลูกข้าวสาลีหน่อยจ้า อูดอูดอูดไม่เอาไม่เอา พวกเรากำลังเล่นเกม อาร์ โอ วี อยู่จ้า แม่ไก่แดงจึงปลูกข้าวสาลีเพียงลำพัง เวลาผ่านไป ต้นข้าวของแม่ไก่แดงก็ออกรวงสวยงาม เธอจึงคิดว่าจะไปชวนเพื่อนๆของเธอมาช่วยกันเกี่ยวข้าว ตุ้ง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 สวัสดีเพื่อนเพื่อนมา ช่วยฉันเกี่ยวข้าวสาลีหน่อยจ้า เหมียวเหมียวเหมียว ไม่เอาไม่เอา พวกเรากำลังทำคลิปวิดีโอเรียวอยู่จ้า แม่ไก่แดงจึงเกี่ยวสาลีเพียงลำพัง เมื่อได้เมล็ดข้าวสาลีแล้ว เธอจึงคิดว่าจะเอาไปโม่เป็นแป้งเพื่อจะทำขนม เธอจึงไปชวนเพื่อนเพื่อนของเธอมาช่วยกันโม่แป้ง ตุ้ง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 สวัสดีเพื่อนเพื่อนมาช่วยฉันโม่แป้งหน่อยจ้า แกบแกบแกบไม่เอาไม่เอา พวกเรากำลังดูซีรีส์เกาหลีอยู่จ้า แม่ไก่แดงจึงโม่แป้งเพียงลำพัง เมื่อได้แป้งเธอจึงนำไปผสมเพื่อทำเป็นแป้งขนมปัง เธอจึงใส่ไข่ ใส่นม ใส่เนย ใส่น้ำตาล และใส่ยีสต์ และนวดแป้ง เมื่อได้แป้งแล้ว เธอจึงนำเข้าเตาอบ เวลาผ่านไป ขนมปังของแม่ไก่แดงก็ส่งกลิ่นหอมกระจายไปทั่ว อูดอูดอูด กินอะไรเนี่ยหอมจังเลย เมียวเมียวเมียว กินอะไรเนี่ยหอมจังเลย แกบแกบแกบ กินอะไรเนี่ยหอมจังเลย เพื่อนเพื่อนทั้งสามตัว ก็พากันวิ่งไปที่บ้านของแม่ไก่แดง อูดอูดอูดแม่ไก่แดงจ๋า ขอฉันกินขนมปังหน่อยได้ไหมจ๊ะ เมียวเมียวเมียว แม่ไก่แดงจ๋า ขอฉันกินขนมปังหน่อยได้ไหมจ๊ะ แกบแกบแกบ แม่ไก่แดงจ๋า ขอฉันกินขนมปังหน่อยได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้ไม่ได้ ตอนฉันไปชวนพวกเธอ ไม่มีใครมาช่วยฉันเลย ขนมปังนี้ควรจะเป็นของฉัน ฉันจะกินให้อร่อยไปเลยกับกาแฟเอสเปรสโซ่ เพื่อนเพื่อนทั้งสามตัวก็พากันเสียใจ ฮื พวกเราเสียใจ พวกเราเสียใจ แม่ไก่แดงสงสารเพื่อนเพื่อนของเธอ จึงนำขนมแบ่งให้เพื่อนเพื่อนของเธอ นี่จากเพื่อนหมู นี่จากเพื่อนแมว นี่จากเพื่อนเป็ด เย้ แม่ไก่แดงใจดีที่สุดเลย ไว้วันหลังพวกเรามาช่วยกันทำขนมปังนะจ๊ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นต้องรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และการให้อภัยผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดี ขอบคุณค่ะ